การเตรียมตัวส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ดีอย่างไร ข้อดีของการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ คือ แพทย์สามารถเข้าไปตรวจดูภายในตลอดทั้งลำไส้ใหญ่ และลำไส้เล็กส่วนปลายได้โดยไม่ต้องทำการผ่าตัด และถ้าตรวจพบความผิดปกติ เช่น ติ่งเนื้องอก ก็สามารถตัดเนื้องอกออกไปตรวจได้เลย ผ่านการส่องกล้อง หรือหากพบเลือดออกในลำไส้ ก็สามารถทำการหยุดเลือดได้เลย การเตรียมลำไส้และการเตรียมตัวส่องกล้องต้องทำยังไง ก่อนการส่องกล้องตรวจ ต้องเตรียมลำไส้ให้สะอาด เพื่อทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดการตรวจได้ชัดเจนดังนี้ กินอาหารอ่อนไม่มีกากอาหาร เช่น ข้าวต้มปลา งดผักผลไม้ใน สาม วันแรกของการเตรียมตัว กินอาหารเหลวใส ไม่มีกากอาหาร งดผักผลไม้ในวันที่สี่ของการเตรียมตัว ตอนเย็นวันที่สี่ของการเตรียมตัว และเช้าวันถัดมา กินยาระบายสำหรับล้างลำไส้ หลังส่องกล้องงดขับขี่ยานพาหนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นให้พาญาติมาด้วย เพราะผู้ป่วยได้รับยาระงับความรู้สึก จะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลง แพทย์จะทำอะไรบ้างในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ แพทย์จะสอดกล้องลักษณะเป็นท่อขนาดเล็กยาว และโค้งงอได้ ผ่านทางทวารหนักเข้าไปภายในลำไส้ใหญ่ ระหว่างการส่องกล้องตรวจ แพทย์จะให้ยาระงับความรู้สึก จึงทำให้ไม่รู้สึกเจ็บ ใช้เวลาตรวจโดยเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที อาจใช้เวลานานกว่านี้ กรณีลำไส้ไม่สะอาด หรือลำไส้ยาวคดโค้งผิดปกติ หรือต้องทำหัตถการ เช่น ห้ามเลือด หรือตัดติ่งเนื้อในลำไส้ออก หลังการตรวจจะนอนในห้องพักฟื้นประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อให้ฟื้นตัวจากยาระงับความรู้สึก อาจมีอาการแน่นท้องเล็กน้อยหลังการตรวจ เกิดจากการที่แพทย์ใส่ลมเข้าไปในลำไส้ระหว่างการตรวจ ซึ่งลมจะระบายออกหมดเองในเวลาไม่กี่นาที ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะสามารถรับประทานอาหารและทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลินิกพิเศษโรคทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาล Khonkaenram โทร ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง